สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามนะครับ โจทย์บอกว่าบริษัทแห่งหนึ่งมีพนักงาน ยี่สิบ คน เป็นผู้ชาย สิบ คน ฝ่ายบริหารมีผู้ชาย สาม คน ฝ่ายผลิตมี แปด คน ฝ่ายขายมี เจ็ด คน โดยที่ฝ่ายผลิตและฝ่ายขายมีจำนวนผู้หญิงเท่ากัน ถ้าสุ่มพนักงานมา สี่ คน ความน่าจะเป็นที่จะได้พนักงานฝ่ายผลิตผู้ชายจำนวน สาม คน และพนักงานฝ่ายขายผู้หญิง หนึ่ง คน เท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ เอ่อ ข้อนี้พี่แบงค์เห็นว่ามันเป็นเรื่องของมีฝ่ายบริหาร มีฝ่ายผลิต มีฝ่ายขาย พี่แบงค์ขอทำเป็นตารางข้อมูลออกมาหน่อยละกันนะครับ จะได้อ่านง่ายๆนะครับ คือข้อนี้พี่แบงค์รู้ว่ามันมีผู้ชาย แล้วก็ผู้หญิง ทั้งบริษัทมีพนักงานอยู่ อยู่ ยี่สิบ คน เป็นผู้ชาย สิบ คน แปลว่าเป็นผู้หญิงก็ต้องมีทั้งหมด สิบ คนด้วย ถ้าเราบอกว่ามันมีฝ่ายบริหาร ฝ่ายผลิต ฝ่ายขาย ปรากฏว่าฝ่ายบริหารเนี่ยมีผู้ชายอยู่ สาม คน พี่แบงค์บอกว่าตรงนี้มี สาม คน ฝ่ายผลิตมีอยู่ แปด คน แปลว่า สอง ช่องนี้รวมกัน total แล้วมันมีรวมกันทั้งหมด แปด คน ฝ่ายขายแปด เอ่อ มี เจ็ด คน แปลว่า total แล้วตรงนี้ เจ็ด คน อย่าลืมนะครับ เขาไม่ได้บอกว่าเป็นชายหรือเป็นหญิงนะ อย่าอ่านต่อจากประโยคนี้แล้วบอกว่าฝ่ายบริหารมีชาย สาม คน ฝ่ายผลิต แปด คน ก็แปลว่าชาย แปด คนอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เพราะเขาไม่ได้เขียนว่าชายเท่าไหร่ ทีนี้ประโยคถัดมาเขาบอกว่าฝ่ายผลิตและฝ่ายขายมีจำนวนผู้หญิงเท่ากัน ถ้าอย่างนั้นพี่แบงค์บอกว่าตัวนี้มี x คน ตัวนี้ก็ต้องมี x คนป่ะ ฝ่ายผลิตและฝ่ายขายนะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าบอกว่าตัวนี้เป็นฝ่ายผลิต แล้วเราบอกว่าตรงนี้มีทั้งหมดอยู่ แปด คน นั่นหมายความว่าคราวนี้เพียงก็บอกว่าตัวนี้มันคือ แปด ลบ x ได้ไหมครับ เนื่องจากตัวนี้มันมีทั้งหมด แปด คน แต่ตัวนี้เอาไปแล้ว x ตัวนี้ก็คือ แปด ลบ x แล้วตัวนี้ก็คือ เจ็ด ลบ x ด้วยเช่นเดียวกัน คราวนี้พี่แบงก์ก็เลยตั้งสมการตัวนี้ว่าผู้ชายมันมีทั้งหมดอยู่ สิบ คน ก็เอา สาม บวก แปด ลบ x บวก เจ็ด ลบ x แล้วก็มีค่าเท่ากับ สิบ คน แปลว่าตัวนี้บวกเลขออกมาคือ สิบแปด นะครับ ลบ สอง x เท่ากับ สิบ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ สิบแปด ลบ สิบ เท่ากับ สอง x ตัวนี้ได้ แปด เท่ากับ สอง x แปลว่า x ก็เลยได้ สี่ ถ้าพี่แบงค์รู้แล้วว่า x มี สี่ คนนะครับ ก็แปลว่าตัวนี้คือ สี่ ตัวนี้คือ สี่ ตัวนี้ แปด ลบ สี่ ก็เหลือ สี่ ตัวนี้ เจ็ด ลบ สี่ ก็เหลือ สาม นะครับ แล้วถ้าตรงนี้ทั้งหมดมีอยู่ สิบ คนอยู่ ตัวนี้เอาไปแล้ว แปด ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น สอง ป่ะ ทีนี้ถัดมาโจทย์บอกว่าถ้าสุ่มพนักงานมาสี่คนนะครับ สุ่มมาสี่คน แล้วความน่าจะเป็นที่ได้ฝ่ายผลิตผู้ชายสามคน ฝ่ายผลิตผู้ชาย อยากจะได้ตรงนี้สามคน อยากจะได้ฝ่ายขายผู้หญิงหนึ่งคน ฝ่ายขายผู้หญิงตรงนี้ให้เลือกมาหนึ่งคน เท่ากับเท่าใด โอเค ถ้าบอกว่า sample space นะครับ ก็คือจาก ยี่สิบ คนเนี่ย หยิบใครก็ได้มาเลย เลือกใครก็ได้ สี่ คน แต่ถ้าเป็น เอ็น อี นะครับ เรามีการระบุว่าผู้ชาย ฝ่ายผลิตผู้ชายต้อง สาม คน ก็คือ สี่ เลือก สาม สี่ คนนี้เลือกมา สาม คน ฝ่ายขายผู้หญิง หนึ่ง คน ก็คือ สี่ คนนี้เลือกมา หนึ่ง คนนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรละ คิดเลขธรรมดา สี่ สี่ สาม ได้ สี่ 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 หนึ่ง ได้ สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกมาได้ สิบหก นะครับ อะไรก็ตามที่ ซี หนึ่ง นะครับ เราบอกว่า n c n ลบหนึ่ง นะครับ มีค่าเท่ากับ n เท่ากับ n c หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นสูตรธรรมดา ส่วนตัวนี้วิธีคิดเลขยังไงนะ ยังจำได้อยู่ไหม ให้เขียนไล่ลงไปเท่ากับจำนวนตัวเลขตัวนี้ ก็เลยกลายเป็น ยี่สิบ คูณ สิบเก้า คูณ สิบแปด แล้วก็คูณ สิบเจ็ด ก็คือเขียนไป สี่ ครั้งนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเลข สี่ ก็เขียน สี่ ครั้ง แล้วก็หารด้วย สี่ คูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง นะครับ คือตามสูตรหลักๆเนี่ย เวลาเราคิด ยี่สิบ ซี สี่ เนี่ย ปกติเราจะไปคิดเป็น n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact r fact แต่เชื่อเถอะครับ อย่างเงี้ยหลังๆมา ถ้าจะมานั่งเขียนทุกๆตัว มันเขียนไม่ไหว พยายามที่จะจำสูตรลัดด้วยนะครับ โอเค สี่คูณ อ่า สี่ตัด ยี่สิบ เหลือ ห้า สองตัด สิบแปด เหลือ เก้า สามตัด เก้า เหลือ สาม นะครับ เพียงก็เอา ห้า คูณ สาม ได้ สิบห้า สรุปตอนนี้คือมี สิบเก้า คูณ สิบเจ็ด คูณ สิบห้า โอเค สิบเก้า คูณ สิบเจ็ด เพียงเอามาคูณเลขข้างนอกก่อนละกัน เอ่อ ขอพื้นที่ข้างนอกตรงนี้ละกันนะครับ เอา สิบเก้า คูณ สิบเจ็ด ก่อนนะครับ ก็คือ สิบเก้า คูณ สิบเจ็ด เจ็ด เก้า หกสิบสาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ทดมา หก นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น สิบเก้า ตัวนี้ก็คือกลายเป็น สามร้อยยี่สิบสาม เอา สามร้อยยี่สิบสาม มาคูณ สิบห้า นะครับ ก็ ห้า สาม สิบห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า แล้วก็ตัวนี้ สามร้อยยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกมาก็เลยกลายเป็น สี่ หก เอ่อขอโทษครับ สี่ แปด สี่ ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้ามันเป็น สี่ แปด สี่ ห้า กับตัวนี้ก็คือ สิบหก คำตอบข้อนี้เพียงก็เลยตอบ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะครับ ก็เลยตอบ choice ห้า นะครับ ก็ข้อนี้ เพียงว่าการใช้ตารางตัวนี้อธิบายมันอธิบายง่ายดี แต่พี่แบงค์ไม่ได้ไปถึงขนาดเป็นเรื่องแผนภาพเวนออยเลอร์เป็นเรื่องเซตแบบนี้นะครับ นะก็ใช้แค่ตารางธรรมดา ข้อนี้อธิบายข้อมูลก็พอละ ส่วนเรื่องของการคิดเลขพวก เอ็น ซี อาร์ แนะนำให้ลองทบทวนดูนะครับ ถ้าใครยังไม่คล่องนะครับ